โอ้ โอ้ฮ้อน อ่า อ๋อ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วประเทศและต่างประเทศผู้ข่า มื้อแลง มาออกกำลังกายจักหน่อย อากาศหนาวผู้ข่าอากาศหนาว นะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาในเขต พื้นที่หมองเก่าพี่น้องหมองเก่าหมองเดิม ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนพยอม นะครับตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด โอ้พี่น้องไปออกกำลังกายโดนผู้ขา ครับวันนี้มาออกกำลังกายจักหน่อย ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศผู้ขา ขอบคุณพี่น้องกูหมองกูบอล เนาะเออช่วงนี้ไปไกลไปไกล วังกะเว้นเนี่ยไป นะครับไปสารพี่น้องเดี๋ยว ออกไปตำบลเมืองทุ่ง ไปสุวรรณไป ตำบลสามขาทาหาดยาว นะครับไปเล่นน้ำพีน้ำนอง นะครับไปยามพียามนอง ขอบคุณทุกการต้อนรับกันแล้วกันเด้อผู้ค่ะอ่าขอบคุณคุณหม่องคุณบอล ขอบคุณพี่อ้ายน้องนุ่งกันแล้วกันทุกคน ครับช่วงนี้นะครับ อากาศหนาวผู้ค่ะอากาศหนาวยามมื้อแลงนะครับอากาศเย็น ออกกำลังกายจักหน่อย แล้วก็พอดีว่าอากาศหนาวคือจังแก้เสือพี่น้องเอ้า พิจจังหน่อยเนาะเวลานี่นะครับ อันบ่แก้เสือใส่เสือกันหนาวบนตรงเตียงอะ แล่นยากผู้ค่ะ อ่า อย่าลืมนะครับ หนาวหนาวนี่พี่น้องอย่าเสี่ยงกับน้ำละขัน หันพี่น้องนะครับบ้านไหน นะครับเงี้ยไหนบ่มีโทษนะครับ บ่ได้ติดตั้ง นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นพี่น้องหมอเฮานี่พี่น้องหมอเฮานี่ละ หมอขาวหมอนั่งก็ตามยาพี่น้องต้มตะก่อน เทใส่กะละมัง ก่อนเทใส่กะละมังนะครับเอาน้ำเย็นเทใส่จักหน่อยซะก่อน แล้วกะละมังสิรวกนะครับเจ้าน้ำร้อนเทใส่แล้วก็ จกมือน้ำจกมือน้ำอย่าห่อนแห้งผู้ขาเพราะอุ่น อุ่นไปหาห่อนน้อยหนึ่งอาบได้ นะครับ เออ อย่าลืมไปไกลไปไกลอย่าลืมผ่าปิดจมูกผู้ขานะครับแมสปิดจมูก ว่าที่เป็นข่าวหาง แล้วก็เซเว่นในที่ชุมชนต่างๆผู้ขาอย่าลืมนะครับอย่าลืม พี่น้องอันนี้ร่มครับร่มเย็นนะครับร่ม เย็นนะ กะโดนมาออกกำลังกายทีหนึ่ง น้ำผู้ขาเนาะ เป็นว่า ออกกำลังกายนี่นะครับ เข้าฟอนพี่น้องฟอนแบบนี้ นะครับ ก็เป็นออกกำลังกายเหมือนผู้ขาอ่า เป็นว่าว่าจะขยับตัวขยับตน อ่า นี่บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาผู้ขาเนี่ยเอ้าให้มึงก็ได้ อ่านี่ ทุ่งนารอบๆกันเนาะผู้ขาเนาะอ่า เด้อ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับนะแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งหมุนกระกล่องผู้ขาเนี่ยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะ ผู้ขานี่เนาะให้มัน ทุ่งไฮ่ทุ่งนาในเขตพื้นที่ บ้านโนนพยอมศรีสว่างพลทรายร้อยเอ็ดเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือผู้ขา อากาศเย็นยามมื้อแลง ยามมื้อแลงอากาศเย็น ตะวันรับพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วอ่า นะครับให้พี่น้องเมืองบรรยากาศ มื้อนี้วันที่สิบสองมคผู้ขาเนาะจำบ่ผิด อีกไม่กี่เดือนนะครับมกรากุมภามีนาเมษาอ่า พฤษภาพี่น้องว่านเขาแล้วอีกแล้วเฮ็ดนาอีกแล้ว นะครับ เขาจะเล่นเขาจะเล่นเรา กินมาแต่ว่าสิเหมือนไงผู้ขาเฮ็ดนาอีกแล้ว นะครับ ถ้าตรวจกับผู้ขาเจ้าหน้าเฮ็ดใดก็บ่รวย ก็เป็นจังบ่รวย รายจ่ายหลาย ค่าปุ๋ยก็บ่ลด ค่าเจียวก็บ่ลดไร่ละห้าร้อยคือเก่า นะผู้ขาค่าไถก็ไร่ละสองร้อยคือเก่า นะครับ ปุ๋ยกระสอบเท่าเก่าพี่น้อง จ้างคนหว่านเขากระสอบละร้อยคือเก่า จ้างหว่านปุ๋ยกระสอบละหนึ่งร้อยคือเก่าพี่น้องทุกอย่างบ่มีลดมีแต่เพิ่มก็เพิ่ม มีลดอย่างเดียวผู้ขา ราคาเขาลด ลดลง แนวอื่นบวกขึ้นหมดแม้แต่เครื่องดื่มต่างๆนะพี่น้องเครื่องดื่มต่างๆมีแต่บวกขึ้นแม่สูงขึ้นพี่น้องเขาลงเขาลงครับ ผมได้ยิน นะครับขออนุญาตนะครับได้ยินผู้เพิ่นทำธุรกิจเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการซื้อการขายเนาะผู้ขายเนาะขออนุญาตนะครับเพิ่นว่า นะครับ เจ้าหน้าในเฮ็ด จนทอดมือตายตายแล้วตายอีกก็บ่รวยผู้ข่า ผู้รวยแม่นพ่อค้าคนกลางบ่นะ ผมเงียงหูฟังเนาะเพิ่นบอกกันอยู่ใน แล้วก็ตามยายพี่น้องผมไปกูมองเห็น เออเพิ่นว่า เจ้าหน้าเฮ็ดจังไดก็บ่รวย นะครับ พ่อได้กินซื่อๆลงทุนหมด สามหมื่น พี่น้อง พลคนขายได้ขึ้นหมื่นกว่าบาทก็ขายนะครับขายเขาได้ขึ้นหมื่นกว่าบาทไปยังพี่น้องเขาบ่งามมีแต่หญ้า เจ้าว่าจ้างพี่น้องไปลกเจ้าว่าจ้างลกหญ้าเจ้าว่าจ้าง ต่างๆเนาะ ไม่ได้จ้างเอาหญ้าออกจากเขาผู้ขา เมื่อละสามร้อยห้าสิบนี่เพิ่นมาสวยสำเด้ เพิ่นว่าเขาจริงกับเจ้าเด้อ นะครับเราจริงกับเจ้าเด้อไปนะกาแฟน้ำลาบงัวพร้อม นะครับ สี่โมงแรงไปสามโมงครึ่งเลิกแล้วผู้ขา หันบ่ยังสี่ตัวข่อยบ่ไปพะนะ ครับนี่คือเรื่องจริงก็เรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือผู้ขาผมบอกแต่เรื่องจริง ย้ำนะครับค่าเจียวกับไรละห้าร้อยย่างต่ำนี่ผู้ขาย่างต่ำหันเจียวอย่างแน่มันขอหกร้อยเจ็ดร้อย ค่าปุ๋ยก็นับตั้งแต่ห้าร้อยไปถึงหนึ่งพันบาท ผู้ขา ค่าไถว่านไถหดไถดาก็ ไรละสองร้อยคือเก่า ค่าว่านปุ๋ยกระสอบละร้อยค่ามันเก่ากระสอบละร้อยผู้ขา บวกค่าน้ำมันเอารถลากรถแจ้มาอีก บวกค่าอื่นๆอีกผู้ขาขอจักสองร้อยในเพิ่นว่า พ่อได้ไปแก้พะนะครับ นี่คือเรื่องจริงครับเรื่องจริงครับเรื่องจริงภาพจริงเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือผู้ขา นี่คือครับช่องผมครับช่องสมชายหลักสนามก็แล้วกัน นะครับ ช่องคนมักมวนผู้ขาอ่า ผมบอกแต่เรื่องจริงนะครับบอกแต่เรื่องจริง พยายามจะไม่พาดพิงให้เสียหายนะครับต่อ บุคคลอื่นก็แล้วกันครับ เออผมบอกผมกับพิจารณาอยู่คือกันนะครับเรื่องจริงพี่น้อง เรื่องราคาเขาเราเรื่องกับเรื่องจริง ค่าปุ๋ยบ่มีลดมิแต่เพิ่ม ค่าเจียวก็ห้าร้อยขั้นต่ำขึ้นไป นะครับแถวทั้งโคกมีต้นไม้ต้นอย่างเนี้ยพี่น้องโคกไปแต่ว่าแถวหน้าโน้น ไร่ละหกร้อยหกร้อยห้าสิบไร่ละพันยังมีผู้ขา ที่ผ่านมาครับปีที่ผ่านมานี่แหละครับเดือนธันวาที่เจียวเขาเนาะผู้ขาเนาะ ธันวานี่เจียวเขา ไอ้พี่น้องพุทธจีกาผู้ขาลืมไปครับพุทธจีกาเจียวเขาท่านว่านี่เศร้าเจียวแล้วอ่ามกรานี่บ่ต้องว่าถึงครับพี่น้องขายเขาไปแล้วนะครับ ขอบคุณ พี่น้องสุหมองสุบอนนะครับที่ให้เกียรติติดตามทางช่องผมนะครับ ผม บอกแต่เรื่องจริงพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศ ขอบคุณนะครับ คุณครูบาอาจารย์ขอบคุณลูกหลาน ขอบคุณพี่น้องสุภาพคนไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศนะครับ ก็มองกูบอลก็แล้วกัน นะครับ คำแล้วพวกขาคำแล้วนะครับ คำมาท่านแล้วพวกขาที่คำอีกอยู่ นะครับเอาอากาศหนาวอากาศเย็น พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายคือเก่าเด้อผู้ขาเอา ปีสองห้าหกสี่ เนาะ กับผมครับ ช่องสมชายหลักสนามนี่ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องสุหมองสุบอน อยู่ไกลอยู่ไกลในประเทศไทยเนาะประการแรกก็คือ ให้ห่างไกลจากโรคโควิด ทุกคนบ่ปรารถนาผู้ข้า มีทางเดียวคือเฮาพยายามนะครับ ป้องกันตัวเองพยายามรักษาตามที่เพิ่นบอกนะครับเอ่อ ใส่ผ้าแมสปิดจมูกพยายามมีเจลล้างมือพยายามอย่าไปที่ชุมชนนะครับถ้าไม่จะเป็น ถ้าจะเป็นให้ป้องกันตัวเองดีๆพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ ให้พี่น้องสู้สู้นะครับ สองห้าหกสี่ นะครับพี่น้องผมจะบอกเรื่องคลิปที่ผมบ่อยฟังในช่องกันละกัน ขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกการกด กระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผู้ขาอยู่ดีมีแห้ง เมื่อแรงนอนรับฝันดี ขอบคุณ และขอบคุณสวัสดีครับผม